ครับทุกคนวันนี้ก็จะพามาเก็บเห็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงเห็ดที่ เดิมที่มันไม่ออกนั่นแหละนะครับ แล้วเราก็ทำการรดน้ำไปครบสามวันละ นะครับ เราก็จะมาดูว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ทำเป็นโดมให้เขาใหม่เลยนะครับ วันนี้ก็มากับคุณแม่เหมือนเดิม เดี๋ยวให้แม่รื้อแปลง ว่าเขาจะออกจะโตหรือเปล่านะครับ เห็ดฟางนะครับทุกคน มีไหม แม่เหยียบเห็ดหรือเปล่าโซนนั้นนะใกล้ๆขอบๆมัน เปิด นี่อุ้ยนี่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 แม่
กำลังขึ้นบ่
มันไม่ มันแทรกอยู่ใต้นี้ นี่
นู่นแหละตอนเย็นนู่นแหละนี่
โอ้ย นี่มัน
โอ้ดอกหนึ่งด้วย นี่ดอกดอก อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เข้าคู่มาเลย มันเป็นเพราะอะไร เห็ดมันไม่ค่อยโต อุ๊ย เป็นไข่ทองคำ
มันมาเกิดอยู่ดินด้วยนี่ มันไม่ได้เกิดอยู่ข้างใน
ดูทุกคน
อันนี้อู้ดอกดอกดอกใหญ่มาก
ว้าว
ดอกใหญ่
อือหือ เห็ดแฝด <laughs> นี่พวกนี้มันบานออกเนาะ มันมันดูเป็นแกนๆเนาะ
อันนี้สองดอก
อุ้ย แม่มีตะขาบด้วย
ไหน
นี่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  มันนอนอยู่
เออ
ดูตะขาบพี่น้อง นี่ อุ้ย ดอกเก่งมาก นั่นไงแม่ ใต้ ใต้อันนั้นนะ ใต้ฟาง
เกือบเหยียบแล้ว
เก็บเลยไหมไอ้สีมันเป็นอย่างเงี้ยรู้สึกมันเป็นแก่นๆแล้วอ่ะ เนี่ย มันดูมันแห้งๆอ่ะ เราจะได้รดน้ำใหม่
มันก็จะออก
ทำไมหัวมันออกเป็นสีส้มๆอ่ะ เหมือนมันโดนแดดอ่ะ เก็บเสร็จเดี๋ยวเราจะรดน้ำใหม่นะครับทุกคน เพราะมันดูแบบว่าเป็น
เอาไว้ก่อน
เป็นแห้งๆแก่นๆไงไม่รู้อะ อ๋อตัวนี้ก็ยังเล็กอยู่
ต้องดูอีกตอนเย็น
อืม
มันเล็กเกิน นี่ดอกหนึ่ง
นี่อุ้ย นี่
โอ้อันนี้สวย
ดำมิดหมีเลย
ถ้าดอกนี้สวย
สรุปตอนช่วงนั้นที่มันไม่ออกมันน่าจะเป็นเพราะว่ามันแห้งเกินไป นี่พอเรามาลดน้ำปุ๊บเนี่ยมันเริ่มออกมาละ โอเค ตรงนั้นอีกละ มุมนั้น
ดอกเล็ก ยังไม่โต
อ๋อ
เอาตอนเย็น
อืมนี่ตัวมุม นี่นะทุกคนดู นี่ ที่เก็บได้โอ้ย
เอาไว้ตอนเย็นดีกว่าไหมวะ ตอนเย็นค่อยมาลดลดค่อยคุม
ไม่จะลดเลย ให้มัน
มันยังเล็กเกินมันไม่พอเอาเก็บหรอก อันนี้มันกัน ตอนเย็น
ดูทุกคนมันดูมันเป็นอย่างเงี้ยมันดูแห้งๆแก่นๆมากๆเลย ดูมันไม่ค่อยสมบูรณ์
ตอนค่อยดูค่อยเก็บตอนเย็นพอดี
นี่นะทุกคนโอเคเดี๋ยวตอนช่วงเย็นเราจะมาดูอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับวันนี้ที่เราได้ โชว์หน่อยสิ
อืม
นี่นะครับที่เราได้ เดี๋ยวไปดูว่าจะได้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ โอเคครับผมเก็บมาได้อีกประมาณสี่ขีดนะครับทุกคน
นี้เราก็เก็บ
สี่ขีดเกือบครึ่งโลอะนะครับ
เอาอาจารย์ปริญญาเป็นสวด้วยตัวหนึ่ง
ดู สุดยอดมาก
การหวัง
มีแต่ดอกสวยๆนะครับตุ่มๆเห็ดฟาง โอเคนะ เราไปดูไปดูไปดู
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ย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 โอ้โห เฮ้ย มันได้ผลจริงๆ
บิ๊กถอยลูกถอยถอย
บิ๊กออกมาก่อนแล้วบิ๊กออกมาก่อนแล้ว
มันยัง มันยังแถวนี้ยังไม่โตเท่าไหร่
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนว่าจะยังไง เออออกเปิดเปิดดูเปิดดูอัปเดตก่อน
ถอยตัวนี้
โอ้โห มันมี
อืม
เชื้อข้างอุ้ยเชื้อเยอะเลยนะเนี่ยนี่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 
อืมยังไม่โต ต้องพรุ่งนี้พอดีหรือตอนเย็น
เอ้าแม่ตัวนั้นมันเน่าบ่เรืออะไรด้านบนนะ
ไหน ไม่ไม่ไม่มีเน่า
ตัวอะไรอ่ะ
ไอ้ นั่นนะ
อุ้ยคางคก
คางคกน้อย ดูทางนู้นมีไหม
นี่ทางนี้ทางนี้มาดูทางนี้
โอ้ทางนี้ ดอกสวยจัง
โอ้โหนี่นี่นี่ดูดิ
ดอกสวยอ้วน อันนี้ดอกใหญ่มาก
เอาไปก่อนไหมล่ะเดี๋ยวมันจะมันจะแก่นะนะ
ไม่ได้มีดมาตัด
โอ้โห ใหญ่มาก โอ้โห นี่มันโตเร็วมากเลยเนาะ นี่รดน้ำแค่สามวันเองนะครับเนี่ย จากวันแรกที่เราบอกว่ามันไม่ออกอะ่ะแล้วเราก็เลยมาทำการลดรดน้ำแล้วก็คุมแปลงไว้
ได้สักสามดอกก็ต้มยำได้แล้ว
ไหนแม่ให้เขาดูหน่อยสิ
นี่ข้างบนก็มี
นี่นะครับโอ้โหใหญ่มาก ดอกเขาอวบจริงๆแม่ลองเปิดอีกฝั่งหนึ่งดูเรายังไม่ได้เปิดเลย
ข้างบนก็มีกำลัง
ว่าทางนี้มันไม่ค่อยชื้น
นี่ดอกหนึ่ง
ตรงโคนนะมันมีไหม
ไม่ไม่ต้องเปิดหรอกมันไม่เห็นเอาไว้ก่อน มันร้อนอยู่นี่แหละ นี่เห็นดอกหนึ่งนี่
ร้อนเกินเหรอ
มันเปียกเกิน
แสดงว่าเราต้องแบบเปิดด้วยเหรอ ทำไงวะ
รดน้ำมากเกินไป ไม่ว่า
ไม่ใช่ แสดงว่าเราต้องเปิดเละไหมเนี่ย
โดนแดดมันจะ
นี่มันนี่กำลังออก นี่ นี่กำลังออกอีก มันอบเกินไปเหรอ หรือว่ายังไง แต่ว่าฝั่งนี้ออกเยอะเนาะ
มันเปียกเกินไป มันเปียกเกินไปมันไม่ไม่ไม่ดอกมันเน่า ตรงโน้นน่ะ ตอนเย็นนู่นแหละ ถ้าไม่ตอนเย็นก็ตอนเช้า
เออ <laughs> สรุปแล้วมันบานละ อยากได้ดอกอวบๆเอาไปแกงด้วยอะ
อันนี้ไว้พรุ่งนี้นะ
เยอะไหม กี่ดอก
ดวงเดียวตรงนี้
งั้นเอาไปจะเอาไปต้มยำไง ดูพี่น้อง ตรงนี้โอ้โหย โอ้โหย เยอะมาก
โอ้โห้
โอ
ใหญ่มาก
ดอกเดียวนะ ใหญ่เวอร์ นี่ดอก ฮะ ไม่ เอาเก็บเลย
สองดอกนี้นะ
ใช่ใช่
แล้วมันยังไม่โตเท่าไหร่ ก็ถ้าตำตำต้มยำก็ได้อยู่
อืม
โอ้ย ไอ้แมงอันนี้เลย
กิ้งกือ
ไม่ชอบมันเลย
นี่ นี่นะทุกคน
อันนี้ให้มันโตก่อน
น่าจะพรุ่งนี้แหละพอดี มันออกมาถึงนี่เลยนะ เนี่ยเห็นไหม ออกมาถึงข้างนอกเลย นี่ อ๋อ อันนี้แม่เหยียบมาแล้ว โอ้โห ดูดิ
เอามองไม่เห็นมัน มันปิดหมดเลย
เอาเลยเอาเลย
เอ้ยเนาะ
เบนแต่แต่เลย
มองไม่ มันบัง
นี่มันเลยออกมาจากผ้าใบด้วยเนี่ยเนาะ
ใช่
แสดงว่ามันออกมาตรงดินแสดงว่าต่อไปเราไม่ต้องปูผ้าใบก็ได้นะเนี่ย อย่างเงี้ย
แค่นี้ก่อน
เดี๋ยวเราเอา คุม มันกำลังออกเชื้ออีกหลายอย่างอยู่ โอเค โอเคนะ โชว์หน่อยวันนี้
อ่า แล้วดอกใหญ่
โอ้โหเบลมเบลา อีก นี่นะครับทุกคน เราจะเอาไปทำการต้มยำนะครับ ต้มยำ เห็ดฟาง ต้มยำหมูใส่เห็ดฟาง น่ากินมากเลย โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ